ตั้งเจ็ดเส้นยาย
เก้าเส้น
ตั้งเก้าเส้น
ยกขึ้นหนึ่งเส้น เต็งสอง ยกสอง เต็งสอง ยกสอง เต็งสอง เต็งสอง เส้นลายมันหลาย สอง เต็งสอง ยกสอง ยกสอง เต็งสองยกสอง
เฮาสังเกตตรงใดนี่ สังเกตตรงนี้บ่เฮาสังเกต
มันก็เต็งขึ้นนี่ มันก็มาจั่งซี้ มันยกขึ้นสิ ก็มาจับ
แล้วเฮาเบิ่งบ่ออกแหมว่าเราต้องเริ่มหม้องใดก่อนแหม
บ่ใส่น้ำมันแล่น
เอาน้ำมาสิ
น้ำนั่นให้ใส่กวดไปไว้พูน กวดง่ายบ่อืดตัว มันมีน้ำมันหนักมันแห้งมันแห้งมันบ่แลนมันบ่อยู่ บ้านมันมีน้ำมันก็อยู่หรอ เล่นง่าย
เทคนิคคือ ให้ตอกมันเปียกแม่นบ่ บ่แม่ ให้ตอกมันชุ่ม
เอายก
เฮ็ดต่อยังมึงบ่ทันเป็นอยู่นี่
หน่อย เต็งหนึ่งยกสอง ลงสองเต็งลงสอง ขึ้น นั่นมันเข้าง่ายคืออย่างนี้ เอาหนึ่ง ขึ้นหนึ่งเต็งสอง ยกสองเต็งสอง
อันดับแรกแม่นบ่ให้ขึ้นอันแรกก่อนอ่ะขึ้นอันแรก
แล้ว
อันที่สองในบาดนี้
บางกันก็ขั้นตัวนี้แง่งขึ้นขั้นตัวนี้มันโยกขึ้นสิจับจับมันสิโลดนี่ จำไว้ขั้นมันเสียแง่ขึ้นก็แม่นโลด
มันแสงแงกไหมมันเงื่องขึ้น
แล้วมันขึ้นเฉียนเดียวนี่ บานนี่ก็เอามานี่บานต่อมา มันโล่งเลยบาน นี่มันโล่งหรอ มันลงไปละบานเขาก็มาเอาสิ
มึงตัวนี้บ่ลง
บ้านก็เอาเส้นนี้ขึ้น บานมาเอาเส้นนี้ขึ้น นั่นมันก็เป็นเท่านั้น บานมาลงไปแล้วนี่ เอาสามมันห่อสามเส้นเท่านั้น นี่มาบานลูกมาตั้งตัวนี้ขึ้น
มันสิวนอยู่แค่นี่มันสิวนฮอดรอบสามมันก็สิมาขึ้นใหม่จังซี่บ่ หนึ่ง
สามเส้นนี่มันเฮาก็ได้เส้นยกเส้นเดียว บานนั้นก็มายกอีกนี่เส้นสองขึ้นมาบานนี้มายกสองเส้นขึ้นมา มันโยกเลาะเตี้ยนึงนี่เส้นสองขึ้นมาอีก
บาดเส้นสาม
บานนี่ก็เส้นสามนี่ เส้นสามเขาติงลงนี่บาน นี่มันโยกขึ้นแล้วบานเส้นสามนี่มาติงลง นั่น มันติงลงแล้วนี่
บาดเฮาก็มาเริ่มยกหนึ่งใหม่อีก
บานนี่คันมันติงแล้วก็ขวมมาได้บานก็มาเอาเส้นสามนี่บาน มันได้สองเส้นแล้วหันนี่เส้นสาม เส้นหนึ่งเขาก็ยกตัวนี้ขึ้น เส้นสองเขาก็มายกกับตัวนี้ เส้นสามเขาก็มายกกับตัวนี้จังซี่นะ มันคอยมาเทละเส้นเทละเส้นนี่ ตะมิดมันเส้นเดียว บาดสองก็เอาสองเส้นนี่ บาดสามก็สองเส้นนี่ มันก็ได้คน นี่บาดสาม มันก็มาจังซี่ติงจังซี่ นี่มันเต็งลงแล้วเด้นี่ มันเต็งแล้ว คันมันเต็งแล้วบาดนี้ เฮาก็ขึ้นจังซี่ นี่มันเต็งแล้วเฮาเอาขึ้นเส้นเดียวโลด เส้นเดียวแล้วก็มาขวมพี้ คันมันเต็งแล้ว มันเต็งแล้วก็มาขึ้นเส้นเดียว มันเต็งแล้ว เบิ่งลายมันโลดนี่ ลงลายมัน มันไปเทละเส้น มันไปเทละเส้น มันก็นี่เส้นหนึ่งก็เส้นหนึ่ง บาดนี้มันได้จังเส้นนี่ กูเอาเส้นนี่ขึ้นตัวบาด มันได้สอง ก็มาเอาเส้นนี่ขึ้น ยกตัวนี้ขึ้นนำ เอาลองมันกันนะบาด
เอาข้างนี้กันนะบาด เอาข้างนี้กัน
ข้างนี้มันก็คือกันเนาะ ข้างนี้
สิเบิ่งจังไดบาด มันสายเส้น
ข้างนี้ก็ ข้างนี้มันตัวนี้ค้าง ตัวนี้มันค้างอยู่นี่ มันค้างหมู่มันค้าง ถ้ามันค้างแล้ว จับตัวนี้ขึ้น น่ะ บาดนี้มันเต็งแล้วบาด จับตัวนี้ขึ้นบาด มันเปลี่ยนขึ้นไปละบาด บาดโยกมันขึ้นบาด มันเปลี่ยนไป
ลองเฮ็ดใหม่มึงดู เฮ็ดให้มันครบกันนะ กันนะ เฮ็ดมานี่กันนะ
มันเขียนไปแล้ว
บ่ ใส่เส้นนี้ให้มันครบก่อน ใส่เส้นนี้ให้มันครบก่อน
ครบ
เส้นนี้ให้มันครบ เอา
โอ้ย มันติงแล้ว ถ้ามันติงแล้วก็จับโยกขึ้นตัวบาง นี่ลายมันมาสิ เห็นมันให้มันหยับไปทีละสินทีละสินบารุ่นก็เอาตัวนี้ลงรุ่นเอาตัวนี้ลงสิดี นี่มันลาย มันลายจังซี่ละบาน ตัวนี้มันได้สองเส้นติงมันติงสองเส้นก็โยกขึ้นนี่ โยกขึ้นสิ ไล่มันไป แต่ว่ามันถือไล่มันถือ เนี่ย เบิ่งไล่มันโหลด ถ้ามันบ่ขวมสองกับมันบ่แมน นี่มันติงสองเส้น ติงสองเส้น มันติงละบานก็จับมันโยกขึ้นมา นี่มันสิไปพูนบาน จับตัวนี้ขึ้นเส้นเดียวนี่ จับตัวนี้ขึ้นเส้นเดียว เอ้าล่ากไป จับเส้นมันติง ถ้ามัน เบิ่งโหลดนี่มันขั้นสมมันสองเส้น จับขึ้น
ไปทางใดล่ะแม่
เออเอาเส้นนั่นละขึ้นเออ
หนึ่ง
เบิ่งลายมันโหลด มันบ่ถือ
หืม
นี่จับสองเส้นนี่ขึ้น นี่เต้นนี่มันสองเส้นนี่ให้มันลงนี่ อันตัวเดียวมันอันตัวขาวติงเส้นเดียวน่ะโยกขึ้นโลด
ถูกบ่
นั่นมันก็แม่นเด้อ โยกขึ้นเส้นเดียว
บานนี่มาสิละยก
โยกเส้นนี่ขึ้นนี่
นี่
นี่เส้นนี่มันติงนี่มันสองเส้นนี่มันติงสองเส้น
บานนี้มาให้มันได้สองเส้นโอ้
เอ
ให้มึงว่านี่มันได้สองเส้นแล้วเอาลงเลย
อันนี้คันมันอันนี้นี่มันได้สองเส้นเลยบานนี้โต๊ะเขียวนี่มันติงตัวนี้เส้นเดียว ให้มันได้ติงสองเทียอย่างละสองละสองเนี่ย
สรุปแล้ว จั่งซี้
ผู้นี้ให้มันเต็ง เบิ่งลายมันเถอะ นั่นมันได้สองเส้นแล้วเอามันขึ้นเอามันลงบาน
นี่บ่
เอามันลงแล้วก็มาย่อสองเส้นขึ้น เออ ตัวนี้ให้มันลงนี่มันเส้นเดียวมันลงไปแล้ว
ตัวนี้มันได้สองเส้นแล้ว
นี่ ตัวนี้มันลงมันติงตัวนี้มันได้สองเส้นให้มันลงไปบาน
ถูกบ่นี่
ได้ มันได้เส้นเดียวนึง ยกสองเส้นขึ้นตัวนั้นบ่ไปยก ไปยกให้หยังตัวนั้นบ่ถืออย่ายกตัวนี้เอาสองเส้นนี่ บ่แม่น
ห่วยคือเข้าใจยากแท้ว่า
กระเบื้องนี่ตัวนี้มันบ่ติงนี่ ขาวมันมาติงเส้นเดียวนึงนั่นให้มันได้ติงสอง
โอ้ให้มันนี่ให้ติงตัวนี้สองเส้นให้เมืองตัวนี้เป็นหลัก
นั่น บ่ถือบ่ถือสามเส้นพุ่น
แตกเบิดล่ะ
แต่ตัวนั้นแหละเป็นหลัก เอาสองเส้นนี่ขึ้นนี่
ใช่แล้วฮะ
ก็มีดบ่เอา
โอ้แม่มันคือเป็น มันสองเส้นแล้วบ่นี่
แม่นละ เอา
มันคือเป็นจั่งซี้มันขาดหยัง
เอาขึ้นที่หยังเส้นเหนียวขึ้นที่หยัง
เอาเส้นหนึ่งค่ะบ่นี่ คือเส้นน้อยแท้
อันนี้มันแตกเหนียวใส่เอาลงไปหยัง
<laughs>
โอ้ย เอาขึ้นสองกันโลดนี่นี่
ฮะ
มันแตกนี่
เส้นก็บ่ประทับใจเฮ้ย บ่แม่นเด้แม่
แม่น
มันมาเข้าร่องเดียวกันนี่เห็นบ่
โอ้ย แต่มันสับแนวใด อันนี้เพิ่นเต็งสามพู้น มันจั่งใดนี่ มันใหม่
<laughs>
มันเต็งหนึ่งหั่นตัวนี้ ขัดบ่ถืกตัวนี้ นี่ ขัดใหม่ ขัดตัวนี้ เอาตัวนี้ เต็งสองตัวมันถืก ตัวนี้เอาลง โอ้ นั่น ยังว่าให้มันหลาย แต่ว่าลายมันหลายมันถืก มันเต็งเหรอ ยกขึ้นบาดเออ มันบ่ถืก นี่ นี่ ตัวนี้มันลงนี่ ตัวนี้ ยกขี้ขึ้นสองเส้นนั่น มันบ่จำตำอิดมัน คันมันจำตำอิดได้ มันได้ท่อน มันมาสิถืก มันไปลงนำกัน โอ้โห เป็นไปทั่วทีปทั่วแดน
อย่างเย็น
อันนี้มันจั่งใดนี่
อย่างเย็น
อ๋อ มันนั่น นี่มันก็ นี่ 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 มัน อย่าสุไปจับหลายแหม จับจั่งซี้ จับจั่งซี้ จับจั่งซี้มันจั่งถืก เอาจั่งซี้ มันจับหลายแล้วมันบ่ถืก มันงง จั่งซี้ มันจั่งอัน มันจั่งเฮ็ดง่ายนี่ มันไปจับ มันไปเฮ็ดจั่งซี้ นี่ จั่งซี้นะ ใบไปจั่งซี้มือน่ะ สิ้นนี่มันก็เป็นเส้นน้อย เอามือเฮ็ดไปจั่งซี้ เอาใส่หั่น เอามาเฮ็ดลองมากันนะ ลองเฮ็ดจั่งซี้หั่น เอาเส้นนี้เด้อ ใบไปจั่งซี้ สานติ๊บก็เฮ็ดจั่งซี้เด้อ สานติ๊บนี่ เอ้า เนี่ยจับใส่มันบ่ถือโหลด ปากมา ปากมาอีก เออ อย่าไปจับมันทางนี้อย่าไปจับมัน เนี่ยมันบ่เหตุบ่เป็นบ่เป็นอยู่เนาะ ยักลงมานี่ก็แล้วตัว ไหวมา <laughs> อ้าว ตัวนี้เอาขึ้นเพียงก็บอกขึ้นน้ำกันนี่ เอาทางมันบ่แตกกันนะ เอาทางบ่แตก ยกขึ้นสอง
ต่อก็แต่แม่น บาดนี้ก็
โยกพี่โยกพี่ยังถือ อย่าไปโยกตัวนั้นเอาลงเออ
นี่เด้
คันมันได้สองเส้นละเต็งลงโหลด
นี่เด้
เบิ่งเอาลายมานั่น มันสิแม่นมันสิแม่นนี่มันใส่สองเส้นพุ่นนี่ นี่
หืม
เอาออก เอาออกสองเส้นพุ่น
ไม่
เฮ้ยแม่ว่าบ่ให้เอามือเฮ็ดจังซั่นล่ะมันเฮ็ดยาก จับขึ้นจังซี่นะ เทละอันขึ้นจังซี่ คอยใบไปใบไปอ่ะมันบ่ถือ ใส่ แกมาหั่น เออ โคมละงางก็บ่เบิ่ง มันบ่ถืกอีก
หยังเย็น
นี่ เบิ่งนี่
มันมาแต่ไสแม่ ลูกก็แต่เฮ็ดสองเส้นหนึ่งเด้ มันเป็นแต่ก่อนเด้
นี่มันมาสิถืก มันมาแต่พี้ โอ้ย นั่นแล้ว เอาออกแค่นี้ก็ได้ เออ พอแล้ว ตัดบาน เบิ่งนี่แม่ลายมัน แน่ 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 จัดเข้า ผู้ขาวมาใส่หยังบาน มันบ่แม่นลาย มันก็บ่เป็นตาเบิ่ง เบิ่งลายมันรู้จักตัว จำบ่ลายมันน่ะ มันบ่แม่นเด้น่ะ มันบ่แม่น มันบ่แม่น นี่ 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 มันบ่แม่นนี่ เออ จั่งซั้น
จำได้แล้ว อันนี้มันมีสองเส้นนี่ ลงเลยนี่ ตัวนี้ มันสองเส้นแล้วลง ถ้ามันทับได้สองเส้นแล้วลงทันที แม่นบ่
จับมันลายมันนั่น
นี่มันสองเส้นละบาดนี่ ลงเลย บ่เป็นให้มันรู้ไป อ้าว ฟังนี่ อ่ะ ตรงนี้สองเส้นใช่ไหม มันก็ต้องลงไป นี่ขึ้นมา นี่ นี่ต้องข้ามมานี่สองเส้น อ้าว สอง ลงสอง ขึ้นสอง นี่ลงไปสองเส้น แล้วก็นี่ขึ้นมา
บ่ถืก บ่ถืกก็บ่ถืก
นี่ลงไป
ยกเส้นขึ้น เอากลางมันก่อน คันบ่จักลายมันเอากลางมันก่อน